ครับคลิปนี้เป็นคลิปต้องถามข้อที่หกก็ข้อที่หกเนี่ยมีสมาชิกท่านหนึ่งใช้ชื่อไลน์ว่า เค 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 ก็คือตอง เค ก็ ถามมาว่ารบกวนสอบถามครับอาจารย์ไก่ครับแม่ไก่ตัวเล็กโลสาม อายุสิบเดือนแต่จิตใจดีสายเลือดดีพ่อแม่เขาตัวใหญ่ทำแม่พันธุ์ได้ไหมครับอันเนี้ย ทำได้ทำได้ไหมทำได้ถ้าเป็นสายเลือดที่ดีที่เราพัฒนามาแล้วเราเห็นชั้นพ่อชั้นแม่แล้วเรามีความมั่นใจตั้งใจทำมาโดยที่ว่าไม่ได้ซื้อต่อเขามาอีกทีหนึ่งก็อันนี้เราเห็นทั้งพ่อแม่อ่าที่เป็นเป็นไก่ที่ว่าเก่งและจิตใจดีด้วยอันนี้ถือว่าเป็นการ ตั้งเราที่ว่ามีพันธุกรรมที่ที่เราคัดสรรมาเป็นอย่างดีเรื่องจิตใจแต่ทั้งเรื่องด้วยที่ว่าทำไมถึงตัวเล็กเนี่ย โลสามเนี่ยเราต้องคำนึง เราเช็คดูว่าตัวเมีย คอกเนี้ยมีกี่ตัวถ้ามีตัวเนี้ยก็ ก็ไม่เป็นไรก็ไอตรงข้อที่ผมให้เช็คเนี่ยก็คือข้ามไปแต่ถ้าสมมติมีหลายตัวเนี่ยหรือตัวผู้ในคอกที่ตัวเมียตัวนี้เรามีอยู่เนี่ยเป็นแม่ไก่เนี่ยโลสามเนี่ยเราดูดีว่าตัวอื่นใหญ่ไหม ใหญ่กว่าโลสามไหมหรือตัวผู้ลอยโตไหมหรือว่าถ้าเป็นไก่ที่เล็กหมดเลยเล็กทั้งคอกเลย ก็ถือว่าเป็นพันธุกรรมที่พ่อแม่ใหญ่มี พันธุกรรมที่ว่าไม่ได้ส่งให้ไก่ใหญ่ขึ้นพ่อแม่ของพ่อแม่เขาพ่อแม่พ่อแม่แม่พันธุ์สองตัวเนี้ยอาจจะเป็นสายเลือดที่ว่าให้ลูกเล็กกระดูกบางอยู่แล้วแล้วเกิดมาเป็น มาใหญ่รุ่นเดียวแล้วก็มาจ่ายลูกถึงย้อนกลับมาเล็กอันนี้ในกรณีที่ว่าถ้าทั้งคอก แม่ไก่ตัวที่โลสามเนี่ยเล็กหมดเลยนะก็จะออกมา เป็นพันธุกรรมที่เล็กหมดแต่ถ้าตัวนี้ออกมาตัวเล็ก ตัวอื่นค่อนข้างมีรอยที่ได้มาตรฐานก็ถือว่าตัวนี้เป็นไก่ที่ว่าอาจจะ กินไม่ทันเขา โตช้ากว่าหรืออาจจะเป็นไก่ที่เกิด แกนกว่าเขาหรือว่าแก่งกว่าในคอก อันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่ว่าเกี่ยวกับสรีระร่างกายตัวแต่เรื่องแม่พันธุ์ทำได้ แต่การที่ว่า save รุ่นต่อไป ในเมื่อเราได้แม่พันธุ์ตัวนี้โลสามมาแต่เป็นแม่พันธุ์สายเลือดที่เรามั่นใจ รุ่นต่อไปที่เราเอาพ่อพันธุ์มาใส่เนี่ยเราต้องเอาพ่อพันธุ์ที่กระดูกใหญ่ที่เป็นไก่ที่ว่ากระดูกค่อนข้างดีใส่เพื่อไปเลยใส่ถั่วไปเพื่อว่ารุ่นต่อไปพันธุกรรมอาจจะมีสายเลือดของเล็กอยู่เนี่ยจะได้เจือจางหายไปแล้วก็จะสามารถออกมามีทั้งเราที่เรามั่นใจมีจิตใจดีแล้วก็สามารถกระเถิบ เรื่องกระดูกเรื่องใสเรื่องรอยรอยชนให้ได้มาตรฐาน ทีนี้เราก็จะได้ทั้งเรื่องความมั่นใจในสายพันธุ์และก็เรื่องในสรีระร่างกายที่ว่าเป็นสายมาตรฐานที่เขาใช้ชนกันก็จะทำให้ เราเรียกอะไรประสบความสำเร็จโดยการที่ว่าเราแต่งเติมจับจุดได้นั่นเองการนี้ก็คือถ้าเรากลัวเนี่ยเราเพื่อความชัวร์เลยก็ใส่พ่อพันธุ์ที่มีกระดูกดีสรีระใหญ่ใส่เพื่อไปเลยเพื่อไว้เพราะฉะนั้นเราจะเกิดความผิดพลาดได้น้อยก็จะได้พ่อพันธุ์ที่ดีขึ้นมาเป็นการตั้งเราอีกสายหนึ่งของเราที่เราสร้างขึ้นมาเองครับผม